สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Honor นะครับ นั่นก็คือเจ้า HONOR X8b นั่นเอง เป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะ คลิปนี้ผมก็จะนำเขามาลองเล่นเกมลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire Max เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวเกม ROV ตัวเกม PUBG ผมทำไว้แล้วนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับผม HONOR X8b นะครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาไม่เกิน 8,000 บาทที่ให้สเปคการใช้งานมาดีและก็น่าสนใจมากๆครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับทุกคน ก็ตัวนี้เนี่ยได้แรมมา8 กิกนะ แล้วก็หน่วยความจำเนี่ยคือให้มาเยอะมาก 512 กิกเลย คือเยอะจริงๆครับ ใช้ไม่หมดแน่นอน เหมาะกับคนที่จะไปทำคอนเทนต์เนาะ โอเค เข้าเกมมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวตั้งค่ากราฟิกของเขาหน่อยแล้วกัน แน่นอนเป็นตัวเกม Free Fire Max ผมขออนุญาตทุกคนปรับไว้สุดทุกอย่างแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ในส่วนตัวฟิลเตอร์ก็จะเป็นตัวสีสันสดใสเนาะ ตัวชิปของเขานะเป็นตัว Snapdragon 680 นะครับ ชิปตัวนี้ผมมีโอกาสได้ลองเล่นลอง test ในแบบโอ้โหหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์เลยนะ แล้วก็ test มานานด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวแรงในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าชิปของเขาเนี่ยเป็นชิป 6 นาโนเมตรด้วยเป็นตัวที่โอเคเลย แต่ว่าเขาใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ นี่ หน้าจอนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดที่ได้มาเป็น Full HD Plus Refresh Rate ของจออยู่ที่ 90 Hz นะครับ แล้วคนที่ใช้งานในที่กลางแจ้งบ่อยๆ ตัวนี้เนี่ยค่าความสว่างสูงสุดของเขาอยู่ที่ 2,000 nit เลยนะครับ ก็คือจอสวยใสสว่างมากครับ ทัชดีมาก อันนี้ผมชอบมากในเรื่องตัวจอของเขา และที่สำคัญตัวขอบจอเนี่ยคือบางแล้วก็ balance กันมากๆเลย ดูจากตรงเนี่ยครับ ตรงนี้จะไม่หนาเลยนะ คือแบบมีความบาง มีความ balance กัน คือแบบ โอเคมากครับ โอเคมาก โห ภาพสวยใสครับ กราฟิกคือดีครับ ผ่านครับผม แค่นี้มองดูแค่มองแค่นี้ก็รู้แล้วนะว่า โอเคเลย
Stay alert.
แล้วโหลดเร็วด้วยอะครับ ปกติเนี่ยกว่าจะลงถึงพื้นเนี่ยยังไม่เห็นรายละเอียดเลยนะ แต่อันนี้เนี่ยรายละเอียดมาแล้ว โอเค คุมร่มเองเราไป
Got a gun! Head there.
โอ้ ต้องวิ่งเข้าบ้านเร็วๆเลยใช่ไหมเนี่ย เพราะว่า ลงตรงที่ที่มันไอ้นี่อุ้ย เอาอีกแล้วเรา ลั่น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  แล้วมันมีที่ให้ขึ้นไหมเนี่ยบ้านเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเขายิงกันแล้วเขายิงกันแล้ว ผมต้องหาที่แบบก่อนนะครับทุกคน มันมีบันไดให้ขึ้นไหมทำไมบ้านมันดู เฮ้ยเรามีเกาะแล้วนี่หว่า เปลี่ยนเป็นอาก้าไหมไม่ดีกว่าเนาะเอาตัวนี้แหละ
Help me! Need equipment.
อุ้ยผมขอไม่สู้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเทสไม่จบ วิ่ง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 โอ้ยมันยิงตามผมครับทุกคน โอ้ภาพสวยมากกราฟิกคือสวยคือดีมากทุกคน ผมวิ่งไปชุบเพื่อนดีกว่า โอเค มันตามเรามาไหม
Good job.
เอ้ยไม่ตามไม่ตามไม่ตาม ผมขอวิ่งไปชุบเพื่อนตรงนู้นดีกว่าได้จังหวะพอดีเลยโหภาพสวยมากเนี่ยครับรายละเอียดคือดีมาก ลำโพงเสียงชัดดีนะถึงแม้ว่าจะเป็นลำโพงตัวเดียวก็ตามนะครับเสียงโอเคเลย ภาพสวยครับภาพสวย ใครที่เล่นเกมอุ้ย
Head there.
ใครที่เล่นตัวเกม Free Fire เป็นหลักเนี่ยคือผมว่าน่าจะถูกใจแน่นอน โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตโดดอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ โอเคครับเรากลับมาลุยกันต่อเมื่อกี้ ว่าจะเป็นพระเอกไปชุบเพื่อนซะหน่อยโดนเขาดักยิงตายเลยนะครับผมบอกเลยว่าผมนี่เล่นแบบโอ้โหเล่นไม่เป็นเลยจริงๆนะถึงแม้ว่าจะเทสเกมมานานมาหลายปีแล้วก็คือเล่นไม่เป็นจริงๆเอ้า ใครโดนยิงตายอีกแล้วนั่น โอ้โหอะไรครับเนี่ย ไปไหนละ โอ้โห มันกระโดดข้ามหัวผมอะเมื่อกี้
Help me! I'm being hunted!
อะไรครับเนี่ย โอ้ยผมวิ่งหนีดีกว่าเพื่อนตายหมดแล้ว เอาจริงผมไม่สู้เดี๋ยวผมขอไปรอชุบเพื่อนอยู่ข้างนอกดีกว่า ใครยิงมาไม่ใช่ไม่โดนเรา ไปสู้กันไปเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ
Help me!
เดี๋ยวหน้าที่ชุบให้เป็นหน้าที่ของผมเองมาวิ่งดูภาพดูกราฟิกสวยๆตรงนี้แล้วกัน ผมก็ อยากจะขอโทษเขาเหมือนกันนะที่แบบสุ่มมาแล้วโดนผมอย่างเงี้ยเจอผมอย่างเงี้ย
Revival point here.
โอเคไปเรา ไปซุปเพื่อนดีกว่า จะตายแล้วนะเพื่อนจะตายหมดแล้ว โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ก็ รอเวลาตายเลยเรา ผมว่าน่าจะพอ รู้เรื่องรู้อาการนะครับสำหรับการเล่นเนาะก็แน่นอนสิ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือ ตัวภาพตัวกราฟิกเนี่ยคือสวยมากครับ ในเรื่องความลื่นไหลความ smooth ถ้าถามว่าเป็นยังไงบ้างก็ความลื่นไหลความ smooth ผมว่าเล่นได้ดีครับ touch ติดมือดีภาพสวยกราฟิกสวยความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีครับใครที่เล่นเกม Free Fire เป็นหลักนะอันนี้คือแนะนำเลยนะครับจอสวยมากจอสวยมากครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ